เลิกหรือกรณีอะไรก็ตาม คือบางทีเนี่ยไม่ต้องไปสาเสียเทเสียหรือไม่ว่าใครทางใดทางหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการทำให้คนอื่นหมดกำลังใจเนี่ย
พี่บุ๊กออกวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะพี่บุ๊ก ช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงร่างกายอีกแล้ว
เมื่อวิญญาณลายกายลางไม่มีใครยับยั้งเธอได้เริ่มเป็นอังกอร์จากสาวสวยหุ่นดีเอวนิดนิดหน่อยหน่อยน้ำหนักขึ้นค่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆเพราะว่าหลังจากที่เราฟิตหุ่นไปก่อนช่วงที่แล้วประมาณสองปีที่ผ่านมาเราโอ้โหแบบเราฟิตมากแต่พอช่วงที่เราเริ่มกักตัวแล้วเราเริ่ม
อืม ค่ะ
enjoy eating กับการที่ช่วยคนรีวิวเอาพูดกันตรงๆแล้วก็รีวิวอาหารอร่อยแล้วก็มาทำรายการ
อืม อืม
YouTube ด้วยเนาะมันก็ทำให้เราแบบ enjoy eating จนเราลืมออกกำลังกายไป
เออ เออ
น้ำหนักเราก็เอ่อเพิ่มมากขึ้นค่ะจนทำให้แบบว่าตอนนี้จะต้องหันกลับดูตัวเองแล้วค่ะใช่
อืม กระซิบได้ไหมคะว่าสักกี่โลที่ขึ้นมา
ก็ขึ้นมา เจ็ดแปด โลอยู่นะเกือบสิบเกือบสิบมีมีมี
เออ อืมตอนขึ้นมาหนักใจยังไงบ้างคะ
แต่แรกก็ไม่หนักใจก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยทานผลิตภัณฑ์เอาช่วยลดน้ำหนักเอาอะไรอย่างเงี้ยเอา
เออ เออ อืม
แต่พอระยะนี้
อืม
เริ่มแบบจะต้องกลับมาจาก work from home แล้วจะออกรายการแล้ว
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ได้
เออเออทำไมกางเกงมันรูดซิปไม่ขึ้นน่ะเอ๊ะทำไมเสื้อตัวนี้ปกติกระดุมเคยติดได้นะมันติดไม่ได้รู้ตัวทันท
เออ เออ อืม เออี
เออรู้ตัวว่าอ้วนขึ้นเลยไม่ต้องรู้ไม่ต้องบอกใครรู้ตัวเองเลยค่ะเออใช่
เออเออ ก็เลยเริ่มจริงจังกับการออกกำลังกาย
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่ดีเดย์สตาร์ทตัวเองกลับคืนสู่สังเวียน
อืม เออเป็นไงบ้าง
เพราะว่าได้สั่งเครื่องออกกำลังกายมาชุดใหญ่เลยค่ะมาไว้ที่บ้านน่ารักมาก Not Fitness เขาก็จัดให้เลย
เออ ค่ะ
มาไว้ที่บ้านเลยคือเราก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากต้องออกกำลังกายละเราก็ต้องมาออกกำลังกายนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออดูแลตัวเองอย่างน้อยเพราะว่าเนี่ยเริ่มสตาร์ทจากการเดินเร็วก่อน
อืม อืมอืม อืม อ่า
โอ้โหเชื่อไหม
เป็นไง
ก็คือนอนไม่หลับเลยอะ
<laughs>
ใจเต้น
อืออืออือ
ปวดเท้ากล้ามเนื้อยกเหล็กอ้อยล้างไปหมด
อ๋อ
โทรไปหาเพื่อนเฮ้ยแกฉันรู้สึกเจ็บปวดร่างกายเหมือนทรมานตัวเองเพื่อนบอกเออแสดงว่าได้ผล
อืม อืม
เออเราวันแรกเราก็รู้สึกแบบมีฮึดเดี๋ยววันนี้เสร็จงานประมาณสักสองทุ่มใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านไปจะต้องจัดเลยจัดเลย
เจ็บแต่ไม่ท้อใช่ไหมคะ
หนูถึงเราจะอ้วนแต่เราต้องอ้วนมีคุณภาพเราจะเป็นหมูที่แข็งแรงใครจะว่าเราจะบูลลี่เรา
อืม เออ อืม
don't care เราต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวพี่เอาตรงถ้ากับพี่ผอมมากๆอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่ใช่ character
เออ
มันก็ไม่ใช่ character มันก็ไม่น่ารักอีกถูกไหมถ้าพี่ผอมสมมติว่าเอวพี่ยี่สิบสี่อย่างเงี้ย
เออ
ใช่บุ๊กโกะปะ
อืม
ขอให้เหลือสักประมาณแปดสิบ
อืม
เจ็ดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าให้ดูดูแบบเจ้าเนื้อจับเต็มไม้เต็มมือน่ารักอย่างงี้ดีกว่าถ้าผอมไปแล้วแบบมันไม่ใช่เราอ่ะเออใช่
เออ เออ อืม อันนี้คือจริงจังแล้ว
นี่พูดเหมือนเล่นนะแต่จริงจังจริงเพราะว่า
อืม อืม
เรื่องสุขภาพมาเป็นที่สำคัญอยากอยู่กับครอบครัวนานๆอยากอยู่กับแม่อยากอยู่กับน้องอยากใช้เงินที่หามา
อืม อืม อืม
นะคะนี่คือพูดเรื่องจริงอยากทำงานในวงการบันเทิงนานๆเจอคนที่เรารักเจอเพื่อนๆพี่ๆนานๆค่ะใช่
อืม อืม อืมมองไงกับคนที่ยังมองในเรื่องรูปร่างที่แบบมักจะแอนตี้เรื่องคนอ้วนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันเอาไปแล้ว
อืม
อย่าไปมองใครว่าคนนี้อ้วนคนนี้ผอม
อืม อืม
มีหลายครั้งที่เราลงรูปฟิตเนสเคยไหมแล้วมีคนเข้ามาแซวว่านี่เอาไว้ตากผ้าหรือเปล่า
เออ เออ
นี่เอาไปเอาไว้มาถ่ายรูปโชว์หรือเปล่า
เออ
คือบุ๊กโกะอะรู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นเช่นว่า เฮ้ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
อืม เออ
ไม่ต้องผอมมากแต่เอาสุขภาพมันดูหัวใจเราฟูกว่าป่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าคำคอมเมนต์อ่ะมันไม่มีน้ำเสียงแต่ first impression คือถ้าอ่านแล้วอ่ะมันรู้สึกแบบ จี๊ดในใจ
อืม
ไม่มีใครอยากจะไม่สวยหรอกค่ะ
อืม
ไม่มีใครอยากจะไม่หล่อหรอกค่ะ
อืม
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ฉันคือบุ๊กโกะ แต่ว่าทำไม
อืม
ฉันก็ต้องออกกำลังกายเพราะไม่งั้นฉันอ้วนเออถูกต้องไหม
เออ อืม การออกกำลังกายครั้งนี้มันเกี่ยวกับการที่ว่าเราถูกมองว่าอ้วนขึ้นบ้างไหมคะ
จริงๆพี่ไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะมองพี่ว่าอ้วนหรือผอมเพราะว่าชีวิตประจำวันพี่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง
อืม อืม
และคนรอบข้างก็โชคดีที่ทุกคนให้กำลังใจว่าเอาสุขภาพเอาสุขภาพไว้ก่อนไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอ้วนทำงานไม่ได้เพราะมันไม่เกี่ยวนี่
อืม อืม
อ้วนแล้วมันยังจัดรายการได้อยู่อ่ะไม่ใช่ว่าอ้วนเสร็จแล้วปุ๊บไปเป็นหน้าอ้วนหน้าบ้านใครถูกไหมคะดังนั้นก็อย่างที่บุ๊กโกะบอกแหละว่าการออกกำลังกายครั้งนี้เพื่อการดูแลตัวเองกระฉับกระเฉงเสื้อผ้าก็ใส่ได้ไม่ต้องซื้อใหม่ช่วงนี้ประหยัดด้วยแหละนะคะแล้วก็ทำมาหากินด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม
ส่วนใครจะมองว่าคนนั้นอ้วนคนนั้นผอมคนนั้นเป็นผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิงคนนั้นเป็นตุ๊ดเป็นเกย์คนนั้นเป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว หรือคนไหนจะไม่สวยคือบุ๊กก็อยากจะให้หยุด ให้มองที่ตัวเราก่อนแล้วพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีก่อน
อืม
แล้วเวลาทักใครต่อไปนี้เปลี่ยนใหม่คุณผู้ชมเอา สมมติว่าเห็นเราอ้วนเฮ้ยอ้วนขึ้นเปลี่ยนเป็นแบบแกผมแกปังมากผมแกสวยมากเลยอะที่คาดผมซื้อที่ไหน
อืม อืม
คนฟังอะนอกจากที่เขาจะได้รับความรู้สึกที่ happy มีความสุขแล้วอะ
อืม
ตัวเราเองก็จะได้รอยยิ้มกลับไปเห็นไหมคะว่าถ้าเราคิดบวกถ้าเราทำอะไรที่ดีอ่ะมีแต่คนจะส่งต่อสิ่งดีๆกลับมาให้ถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ตั้งใจแต่เราต้องคิดไว้เสมอว่าการที่เราทักใครพูดกับใครถ้าเราอยากจะให้เขา
อืม
happy กลับมาได้รอยยิ้มกลับมาเราต้องทำในสิ่งที่เราชอบและเขาชอบแค่นี้เองอยู่ร่วมกันในสังคมได้
อืม อืม อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องบูลลี่ใครเพื่อความสะใจแล้วก็เอามาขำกัน
อืมให้หยิบยื่นข้อดีของเขาออกมาพูด
นะคะอืม จริงพี่พูดเลยนะมันดีกว่าที่แบบสมมติว่าเจอหนูแล้วหุยหนู
อืม
ผมหนูปังจังเลยหนูไอ้ที่ม้วนม้วนผมหนูซื้อจากไหนน่ารักจังเลยหนูฟังแล้วรู้สึกว่ายังไง
อืมอืม อืม
หนูมีความสุขป่ะหนูมีแรงไปทำงานต่อไปแต่ถ้าเกิดเฮ้ยหนูทำไมอย่างนั้นน่ะสีผมไม่เข้ากับหนูเลย
อืม อืม อืม
เฮ้ยอย่างนี้ทักไม่ได
อื้ม
ไม่เอาไม่น่ารักเปลี่ยนไปหาจุดเด่นในตัวเขานะคะคุณผู้ชมค่ะทักทายเขาอย่างบุ๊กโกะไงมาพี่บุ๊กโกะดูสิวันนี้ดูผมพี่บุ๊กโกะสวยจังเลยหนูอยากทำบ้าง
อืม อืม
พี่นะจะมีความสุขว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวพี่แนะนำให้ร้านนี้แกมันดี
เออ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 
เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
เออ
เราต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยอันไหนทำแล้วมัน happy อันไหนทำไม่ happy เข้าใจป่ะมันเป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมค่ะบางคนบอกฉันไม่เห็นจำเป็นต้องทักแบบนั้นเลย
อืม อืม
จริงๆไม่จำเป็นหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแค่เอาใจเขาเล็กๆมาใส่ใจเรามันจะทำให้เรามีความสุขและอยู่ร่วมกันในสังคมได้นะคะ
อืม แล้วความปังของเราอีกไม่กี่เดือนเจอกัน
แต่ก็ไม่ผอมมากนะเพราะเคยผอมมากๆแล้ว
เออ เออ
แล้วพอแบบพอผอมมากๆแล้วคนจะบอกว่าอ่านี่ติดสวยนี่หนูติดสวยหรือเปล่าหนู
เออ โดนด่าอีก
ทั้งๆที่เราไม่ได้ติดสวยแต่เราสวยขึ้นทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่คุณไม่รู้ถูกไหมเออค่ะ
เออ เออ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ